人家把这个在收回加工，嗯，椰果也没有说到碗。
น้ำหอมหวานเจี๊ยบนะคะ นี่นะพี่น้อง คือแบบสับสับสิบลูกเลยวันนี้ เนื้อกำลังดีนะคะพี่น้อง คนจีนบอกว่าอร่อยมาก น้ำหวาน สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องจันก็กำลังเสาะมะพร้าวให้ทัวร์จีนอยู่นะคะทุกคน คนจีนอยากกินมะพร้าวจ้ะทุกคน ก็เลยต้องมาโชว์ฝีมือสักหน่อยนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือสับทีละลูกทีละลูกเลยนะคะทุกคน สดๆหน้าร้านไปเลยจ้าวันนี้ คนจีนมาเดินตลาดนะคะทุกคน อยากกินมะพร้าวใช้ภาษามือนะคะทุกคน น้องจันก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรเนาะ ก็ใช้ภาษามือ เขาจะกินมะพร้าวให้เสาะให้ก็เลยเสาะให้ทัวร์จีนค่ะทุกคน บอกกินกันใหญ่เลย
两个，两个，快快，两个，来，辛苦啦！
นี่ค่ะ คนละลูกคนละลูกไปเลยจ้าพี่น้อง สิบคนก็สิบลูกนะคะทุกคน เสาะจนน้ำกระเด็นเข้าตาแม่ค้าแล้วตอนนี้
这个好，这个好，这个好，这个不
สดๆหน้าร้านเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากจะมาก็มาได้เลยเด้อพี่น้องอยู่ตลาดสี่มุมเมืองรังสิตปทุมธานีนะคะ คนขายบริการดีไหมคะทุกคน
โอ้
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจันด้วยนะคะทุกคน ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนนี้ด้วยนะคะ
来，你快来，来，还有老师来，老师往前，老师，往前，老师。
มันก็เสาะยากอยู่นะพี่น้อง ถ้าเราเสาะไม่เป็นนี่ก็คือเสาะมือตัวเองได้เลย สับมือตัวเองได้เลยนะเนี่ยพี่น้อง
有有没有勺子？人家把这个在收回加工，嗯，椰果也没有勺子挖。
น้ำหอมหวานเจี๊ยบนะคะ
来来来来，跟我们一块拍，跟我们拍，两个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 ，帮我拍个照片，再给我买钱。这谁都没喝。สวัสดีครับคุณข้างพาน 来，咱们这个上下来。
ล่าสุดพี่น้องเฉาะมะพร้าวให้ คนจีน สิบลูกสิบคนนะคะ ว้าว คนจีนบอก อร่อยอร่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะพี่น้อง คือแบบสับสับสิบลูกเลยวันนี้ เนื้อกำลังดีนะคะพี่น้อง คนจีนบอกว่าอร่อยมาก น้ำหวาน